กราบสวัสดีเพื่อนๆสำหรับชาว DirenmaTV ไลน์เกมด้วยนะครับคุณอยู่ออฟ Direnma นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Tarisland นะครับผม ตอนนี้เลเวลก็ตันละพีทของผม ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ช่วงนี้ก็ได้อัปเดตบอสใหม่ เร็วๆนี้นะครับผมกับบอสใหม่ด้วย ส่วนบอสเก่าที่ยังเก็บ rank ระดับสูงไม่สำเร็จก็อีกหลาย dungeon ด้วยนะครับผม เซ็งปวดหัวไปหมดเลยพี่น้อง
Clicker.
วันนี้ไปไล่เก็บของขวัญกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะฮะ Direnma ยังไม่ได้ดูเลย การ craft คง craft ของยังไม่ครบเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปวันนี้น่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างฮะ เดี๋ยวดู skill ก่อนนิดนึง โอเครับ talent ก่อนครับผม อัพอะไรดีนะสำหรับพีท ตอนนี้พีทก็เหลือ dungeon ไม่กี่ dungeon นะฮะ ที่จะเคลียร์ระดับสูง ก็มีไอมี dungeon กากาอยู่ dungeon หนึ่งครับผม แม่งไม่ผ่านสักทีสำหรับ dungeon ระดับสูงนะ นอกนั้นผ่านหมดแล้วไอ้ฉลงฉลามไอ้นางเงือกอะไรน่ะ ต้นไม้ก็ผ่านละ มี dungeon หนึ่งที่ไม่ผ่านคือ dungeon ไอ้แม่ลงสามรอบแม่งก็ไม่ผ่าน ตัวตึงๆยังไม่ผ่านเลยยังงงเหมือนกัน ต้องกดยอมแพ้ไปสำหรับเช้านี้ด้วย เออไปดูของขวัญกันครับผม ก็บอกว่า Tarisland นี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะฮะ ตั้งแต่เลเวลตันแล้วนะครับผมก็อาจจะเข้ามารับของรางวัลดูบ้าง ล่าบอสโลกบ้าง แต่ตัว พี วี พี ผมไม่มีนะฮะ พีทแม่งน่าจะเป็น พี วี พี วอลใหญ่เนาะอืม รับของรางวัลไปก่อนเช้านี้ คิดว่าน่าจะเก็บ dungeon quest ทั้งหมด ที่ยังไม่ได้ลงด้วยนะครับ เช้านี้ก็รับเหรียญรับของรางวัลไปก่อน อืม เกมนี้ก็บอกเลยว่าระยะยาวนะครับผมก็เล่นกันแบบระยะยาวไปเลย ตอนนี้ สิบสอง เทลออนไลน์ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับผม อุ้ย ได้คาถาใหม่เหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปดูหน่อยคาถานี้ทำอะไรได้ แต่ตอนนี้รับของรางวัลจาก Mission Complete ไปก่อน ที่ไม่เคยกดเลย นะครับผม น่าจะได้อะไรใหม่ๆบ้าง ไม่มีเหรียญสักเหรียญไม่เคย พี วี พี นะครับสำหรับเช้านี้ก็จะไปต่อที่บาบาเรียนสายฟ้าด้วยตอนนี้ก็เลเวลประมาณ ยี่สิบ ละ ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ นานๆเข้ามาปั้นตัวละครใหม่สักทีหนึ่งนะฮะ อ๋อ อันนี้มันเป็นพลอย พลอยแดง อะไรเข้าใหม่บ้าง เดี๋ยวไปดูก่อน วันนี้พีทเดรมาได้อะไรบ้างวะ อืม กดของขวัญรางวัลห้ากล่อง ได้อะไร เฮ้ย กล่องเขียว กล่องม่วง เอาอะไรดีนะ เอาเสื้อดีกว่า เสื้อใหม่ เสื้อใหม่จะโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ อเก้าสิบ โอ้โห status เพิ่มมาเยอะเลยนะครับผม รอบหน้าลง dungeon น่าจะผ่านแล้วล่ะ ไอเราก็ฮิวดีนะฮะ แต่เพื่อนแม่งเสือกตายก่อน ต้องบอกเลยว่าแท้งบางคนก็เล่นแบบชนอย่างเดียวเลยอะครับพี่น้อง ไม่ได้หลบ skill เหี้ยเลยเลย กูก็เหนื่อยเหลือเกิน สำหรับพีท การเล่นพีทนี่เป็นอะไรที่แบบเล่นยากนะ ผมบอกเลยพีทแม่งก็เล่นยาก เพราะมันต้องใจรักจริง กดดูที่มีอะไร ห้าของขวัญ ไม่มีอะไรละ มีสัตว์เลี้ยงใหม่ อู้ พอเปลี่ยนชุดกากทันทีเลย โอ้อันนี้ชุดนี้ดี ชุดนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลย ก็ได้ชุดใหม่ด้วยสำหรับ ไม่มีอะไรนะ อันนี้อัปเกรดได้ไหม อัปเกรด มันต้องมีหินมีอะไรนะฮะ ขาดหิน บางกิจกรรมนะครับผม บางอย่าง บาง item ต้องเอามาจากกิจกรรม พี วี พี นะฮะ อุ้ย เช็คอินก็เรียบร้อยหมดละ อูรับของรางวัลไปเกลี้ยงเลย เอ้า point point เราจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่หรือเปล่า ลองดูดิ confirm ได้ นะครับผม อันนี้เป็นของรางวัล Day สี่ available ไปก่อน available โอเค โอเคครับผม ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปต่อที่ Barbarian สายฟ้าเลยดีกว่า นะครับสำหรับเช้านี้ อืม โอเค สู่ Barbarian ของเรา Barbarian สายฟ้า เพิ่งสร้างมาด้วยนะฮะ ตัวละครนี้ผมกะว่าจะทำทีม พี วี พี ด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยบอสใหม่ใกล้ๆแล้ว Dragon Rain Body มังกร คล้ายๆมังกรดินมังกรอะไรอย่างนะฮะ new boss ด้วยเร็วๆนี้ <coughs> สามารถสร้างตัวละครได้ สามสี่ ตัวมั้ง อันนี้ผมก็ลองมาสร้าง Barbarian ดูนะครับ ตอนนี้ Barbarian ก็เลเวลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นิดๆนะครับผมกับเก็บ quest dungeon ด้วยเช้านี้เก็บนิดหน่อยนะฮะ ค่อยๆเก็บไปครับผมไม่ต้องรีบ เกมนี้บอกเลยว่าเก็บเลเวลง่ายนะครับ เวลตันที่ สี่สิบ ตอนนี้ ใครก็เล่นได้
Anton's already inside. I hope he isn't too annoyed from waiting for us.
เล่น ง่ายๆเดี๋ยวไปลอง damage Barbarian สายฟ้าดูดีกว่าครับผมว่า Barbarian น่ะจะโหดขนาดไหน เขาบอกว่าเป็นตัว top เซิร์ฟระดับต้นๆเลยที่ damage แรงที่สุดนะฮะ ถ้าเล่นเป็นนะ ต้องบอกเลยว่าโหดจริง Barbarian ต้องลองดูตอน พี วี พี สามสาม นะฮะ <coughs> เล่นระดับปาร์ตี้ด้วย จากที่ผมสังเกตเลยจะมีพวก Sword Necro Mage หรือนักเวทเนี่ย Sword ชน Necro stun อะไรก็ว่าไปการ combo ของทีมแล้วแต่การออกแบบมาด้วยนะฮะ ว่าเขาจะถนัดแบบไหน ตัวนี้ผมน่าจะเล่นสายฟ้านะครับผมจากการ combo ตีแรงนะฮะ เลเวลยี่สิบนะครับผมก็ถือว่ายังแรง มันยังไม่มีของนะฮะเดี๋ยวต้องรอเลเวลสูงหน่อย รอได้ของพวก orb ม่วงพวกอะไรพวกนี้ฮะ สำหรับ Barbarian ก็ลองดู นะครับ quest ตัวละครใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเยอะมาก
There's something on the wall.
พอเวลตันสี่ สิบแล้วคุณ
We should clear this annoying black fog first.
ก็จะรู้สึกว่า <laughs> อยากพักแป๊บนึง แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ หรือไม่จะลง dungeon quest เพื่อเก็บเหรียญเก็บคะแนนก็ได้หรือจะรอ พี วี พี ก็ได้นะครับผม กับกิจกรรม Server Tarisland นี่ก็มีกิจกรรมพี
Is this Black Tower?
วี พีกิจกรรมเยอะนะฮะ
Looks like this mural is related to the Monarch of Omen.
แต่ช่วงนี้ผมยัง ไม่ได้สัมผัสนะครับผม เดี๋ยวต้องรอ
Let's continue clearing the fog.
ตัว damage บูบูบูเนี่ยตันสัก ไอ ดี หนึ่งก่อนตันสักตัวหนึ่ง ที่เป็นสาย พี วี พี เลย
He's sacrificing himself to the Black Tower!
เดี๋ยวไปลองกับเขาก่อนถึงจะรู้ ตอนนี้ก็มาเคลียร์แมงมุมนะครับ เก็บ mission quest ไปเรื่อยๆ
These murals chronicle the way to resurrect the Monarch of Omen. Presumably, the Omen must have left this behind for her disciples.
ตัว นี้จากยี่สิบ น่าจะกระเด้งไปยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเลยผมไม่แน่ใจนะครับผม
We must stop this evil ritual!
เป็น เป็น quest การเรียนรู้นะฮะ จะรับของรางวัลนิดนึงครับผม
Great! The attack is working!
สำหรับเช้านี้ก็
Destroy them quickly!
ชิวๆกันไปครับผม กับตัวละครใหม่ของเรา ตัวละครใหม่ค่อยๆเล่นไปครับผมบางคนเล่นวันละชั่วโมงก็ได้หรือวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ ก็ได้วันละสามสี่เวลสามสี่เวลถ้าคนไม่กดดันในการเก็บเลเวลมากไปนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มียอดดาวน์โหลดประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านดาวน์โหลดแล้วครับผม แค่วันเดียวนะวันเดียวหนึ่งล้านดาวน์โหลดแล้วเราต้องดูสถิติก่อนว่าเกมเนี้ยจะมีกระแสฮิตต่อเนื่องหรือเปล่า กระแสจะแรงขนาดไหนนะครับ ดูจาก damage ก็ก็ถือว่า Barbarian ก็แรงนะครับ การเก็บ quest ใช้ได้เลย ตีแรงจบไวครับผมอันนี้ก็เป็นฉากบอสแมงมุมนะครับผม เป็นบอสตัวแรกเลยของเกม Tarisland นะครับผมบอสขี้กากขี้เกลือ นะครับ
That was a close call. Looks like we managed to stop the resurrection ritual.
โอเค เนื้อเรื่องก็แบบประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรา ไปสานต่อเนื้อเรื่อง
Hold on.
ใหม่ๆ
There seems to be something laying inside that fire.
เดี๋ยวถ้าผม มีอะไรอัปเดตจะกลับมาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Tarisland มีอะไรก็ทักมาเล่นด้วยกันได้นะครับ
Looks like the Aslo mentioned in the